พี่ทันเนี่ยใช้เคมีมาโดยตลอด เคมีนี่ใช้อย่างเดียวเลยเหรอครับ อย่างหนักเลย ตั้งแต่เริ่มต้นปลูกมาเลย
อย่างเดียว อ่ะ
ครับ ตอนที่ผมพูดไปตอนต้นนะนะพี่ทันเล่าให้ผมฟังสิครับว่า ผลผลิตอะปีแรกที่ใช้เคมีน่ะ มันดียังไง
ไวทันมันได้เห็นทันตา
ไวเห็นทันตาทันใจ
ไว อ่า
ก็หมายความว่าไอ้แปดสิบต้นของเราเนี่ยให้ผลผลิตมาเป็นที่น่าพอใจ
อ่า
เราได้มาตอนนั้นได้เงินมา
แปดแสน
แปดแสนพอปีที่สองที่ใช้เคมีอีกนะครับตอนนั้นเอาทุเรียนประมาณแปดปีแล้วเนาะ
อ่าแปดปี
แปดแปดปี เราใช้ เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ผลผลิตมา
เหลือสี่แสน
สี่แสน ยิ่งใช้
ยิงสุด
ยิ่งใช้มากยิ่งผลผลิตลดเคมี พอปีที่สามที่หมายว่าต้นทุเรียนอายุเก้าปีถูกไหมฮะ
อ่า
ประมาณเก้าปีตอนนั้นน่ะ เราก็ใช้เหมือนเดิมอีกแต่หนักกว่าเดิมเพราะต้นมันใหญ่ขึ้น
อ่า ปกติ
ต้นทุนก็สูงขึ้นทางด้านเคมี ได้เงินมาเท่าไหร่
มัน ประมาณสามหมื่นสี่หมื่นตั้งแต่ขายยารา
โอ้ท่านที่เคารพครับ แปดแสน ลงมาเหลือสี่แสน ได้มาสามหมื่นเป็นเฉพาะ
ขายยารา
ค่ายาลาค่าแรง
ไม่มี
ไม่มี ค่าปุ๋ย ไม่มีเฉพาะค่ายาหมดไปสามหมื่นค่าปุ๋ยกับค่าแรงไม่ได้คิดขาดทุน
<laughs> ไม่รอดเลย
ไม่รอด แล้วทำยังไงถึงมาปรับเปลี่ยนเมื่อมาเจอพี่แหวน
มันก็ถูกว่า ถูกว่าเรื่องมันน่าจะดีกว่า
ถูกกว่าดีกว่า
น่าจะดีกว่า
เหตุผลที่เราเปลี่ยนใจมาใช้สามเกลอเพราะ
ตอนนั้นตอนมันเริ่มเป็นโรคข้าวตึงว่าใส่เชียงใหญ่เคมีมันจะลาม
อ๋อพี่แหวนมาบอกเขาบอกว่าถ้าใช้เคมีมันจะลามหนักใช่ไหมครับ
ตึง อ่ะ
อ๋อ เราอะพอเจอแล้วเนี่ย เรากล้าตัดสินใจไงครับถึงมายอมใช้สามเกลอ
ไอ้นู้นไอ้ที่ได้มาสามหมื่นมันไม่มีตังค์ไปเลยเลยถ้าว่าไปเอายาไม่ต้องเป็นเงินหมื่นแล้วเลยถ้าจะเอามาใช้คืออันนี้มันถูกว่า ไอ้นี้ถูกว่าเลยมันใช้ได้ยาวกว่าไอ้นี้ห้าพันนี่ใช้ได้สองสามเดือนแต่นู้นห้าพันจะได้เดือนเดียวก็หมดเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่เราพูดเรื่องต้นทุนกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ
อ่ะ
แต่ก่อนจะถึงว่ามันลดถึงขนาดที่เรียกว่าเพราะว่ามันไม่ได้อะไรมาเลยจากการใช้เคมีเหลือสามหมื่นก็เป็นเป็นยาฆ่าลานะครับยาฆ่าโรคเน่าคอดินซะ สุดท้ายตัดสินใจว่าเอาละใช้สามเกลอ
อ่ะ
แล้วตอนนั้นนะครับมันมี ต้นมันเป็นยังไงบ้างครับตอนที่เราตัดสินใจแล้วว่าเอาสามเกลอเนี่ยต้นมันเป็นยังไงพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยเถอะ
ตอนมีอาการคล้ายเลยตอนมันเริ่ม เนี่ยแบบตอนหลังมันมันคล้ายเลยตั้งแต่อย่างใจนู้นมันมันจะเข้าหน้าฝนกันช่วงนั้นนะ
ครับ
ช่วงสิ้นปี
ครับ
ตั้งแต่อย่างใจมันก็ยิงลาม ตึงต้องแต่งกิ่งออกตึงจะไปเอายาทำร้านมันแพงกว่า
อ๋อ อ๋อ
ตึงจะเอานี้มันถูกกว่า
ก็หมายความว่าถ้าเรามันเป็นเรื่องที่ชื้นถูกไหมครับ
ตึง ที่
โรคมันก็จะต้องรุมเร้าอยู่อย่างนี้
อาจารย์
ถูกไหมครับดังนั้นถ้าเราไปเอายาเคมีมาอีก
มันก็ซ้ำ
ก็ต้องซ้ำมันอีกทำให้ต้นมันจะตายไปเลย
อ่า
แต่ขนาดที่ว่าขนาดอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็เตรียมตัวจะตายอยู่แล้วตายไปทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณสิบ
สิบต้น โอ้โหสิบต้นนี่โรคเน่าคอดินโดยเฉพาะเลย
ประมาณนั้น
เพราะดูตามรอยแผลต่างๆนี่ถึงขั้นที่เรียกกันว่าอันตรายมากเลยพี่ตัดสินใจแล้วเอามาใช้ตอนนั้นมาใช้เนี่ย ในการปรับสภาพเพราะเรามันชื้นด้วยถูกไหมครับ
ครับ
อยู่ใกล้ป่าด้วยที่ผมเห็นนี่นะฮะอยู่ใกล้ป่าด้วย เราเอามาใช้นะเราใช้ยังไงครับสามเกลอ
ถูกเจ็ดวันชีด ชีดถูกเจ็ดวัน
ใช้คู่หู
อ่าใช่คู่นี้
อัตราส่วนยังไงครับ
หนึ่งซองหนึ่งพันลิตรหนึ่งปอง
อ๋อหนึ่งซองหนึ่งชุด
อ่าหนึ่งชุดหนึ่งพันลิตร
หนึ่งพันลิตรแล้วเราทำยังไงก่อนครับในการที่เพื่อจะยับยั้งกระบวนการของพวกเชื้อโรคต่างๆ
อันนี้ก็ปกติทำความราต้นแล้วก็โคชีดเลย
อ๋อลาดต้นด้วย
ไม่ไอแต่แต่แต่งกิ่งให้มันโปร่ง
ตัดแต่งกิ่งก่อน
แล้วก็ อ่าแล้วก็ฉีดตัวนี้ช่วยเลย
ฉีดตัวนี้ช่วยเลยนะครับ
อ่า
โอ้โห
ใหญ่มันอับแต่มันอับกว่ามันจะลามเราทำไมโปร่งก่อน
อ๋อ ให้มันโปร่งซะก่อน
อ่าแล้วก็ฉีด
ถ้ามันอับแล้วมันมีฝนตกอย่างนี้มันก็จะขยายเชื้อมันโอ้โห
อ่า ไว
อันนี้ก็ไวขึ้น เจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งตลอดเวลาเลย
ตลอดเวลา
ถูกไหมครับ ตลอดมาเลยจนถึงณวันนี้เลย
เนี่ยอย่างช่วงประมาณเดือนที่ ยี่สิบวันที่ผ่านมาที่ว่าห้างเป็นสิบวันกลางมันจะได้ตัดเลย
อ๋อใกล้ตัดก็ค่อยค่อยสิบวันครั้ง
อ่า ยืดอ่ายืดให้ดู
อ๋อ เอาละครับเออใช้หญิงเกษตรด้วยไหม
ใช่ได้
ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อ่า
ใช้ต้นละเท่าไหร่ครับในการบำรุงดูแลรักษาดิน
ผมใส่ครั้งละ โลครึ่งแต่ผมใส่เรื่อย
กี่วันครั้งครับโลครึ่ง
ประมาณยี่สิบวันถึง
ยี่สิบวันครั้งโลครึ่งนะครับหญิงเกษตรใช้มาเรื่อยๆนะครับ
อ่า
ตั้งแต่ต้นปีหกเจ็ดที่พี่เริ่มเข้ามาใช้
กลางปี หก หกหกหก
อ๋อกลางปีหกหก
อ่า
พี่เริ่มใช้ตั้งแต่กลางปีหกหกมาเรื่อยใช่ไหมครับ กลางปีหกหกก็ประมาณสัก ประมาณเนี้ยสิ
หนึ่งปีพอดี
ประมาณมิถุนาอะไรเนี่ยแหละครับอ๋อนี่ก็ครบมาหนึ่งปีแล้วสิครับพอที่เราดูแลรักษามานะพี่เจ็ดวันครั้งอะพี่ฉีดไปกี่ครั้งพี่เห็นว่า
อ่า ปี
มันโรคมันลดลงอะไรมันดีขึ้นบอกผมหน่อยเถอะครับ
ที่มาสองรอบอะไรรู้เลยพอบ่าพอบ่ายสามเลยใบยังไม่ตกใบยังกลาง แต่ว่าจริงใบจะสลัดนี่ใบยังกลางปรุงอาหารอยู่
อ๋อเหรอครับ
บ่ายสามบ่ายสี่นี่ยังใบยังดิ่งเลยยังดีอยู่
อ๋อ พ่นไปแค่สองครั้ง
อ่า
เห็นความเปลี่ยนแปลงคือใบเนี่ยไม่
มันปรุงอาหารอยู่ตลอด
ปรุงอาหารตลอดใบไม่สลดและไม่ตกลงมา
อ่า ไม่ตก
แล้วอะไรอีกครับนอกจากว่าที่เห็น พอพอที่เราเห็นอีกต้นต้นมันแผลเผลออะไรมันเป็นยังไงบ้างครับพี่
มันเริ่มแห้งลงมันเริ่มเบา
อ๋อ
แต่เดี๋ยวมันจะลามเอือดมันจะเริ่มหยุดแล้วก็แห้งๆกลับมา
อ๋อมันจะลามเอือดเนี่ยนะครับก็คือลามไปทั้งหมดนะ
อ่า มันจะแพร่แพร่จะกว้างขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าชิ้นนี้มันจะหยุด
มันก็เริ่มค่อยๆแห้ง อ๋อ อ๋อ
ชะลอ
ครับไม่ลามมากขึ้นแผลไม่ขยายนะครับแผลไม่ขยายชะลอแผลลงใบดูดีขึ้นลำต้นดู
อ่า อ่า เกลียง
เกลี้ยงขึ้นอ๋อครับพอลำต้นเกลี้ยงขึ้นนะครับใบดูที่เรียกกันว่านะครับสดชื่นขึ้น
อ่า
แล้วก็ แผลเผลอนั้นก็ไม่เกิดการขยาย
ใช่
นะครับพอหลังจากนั้นครับพอตอนที่มันเป็นดอกแล้วครับพี่มันผิดกับตอนที่เราใช้เคมียังไง ดอกมันออกเยอะไหม
โอ้เต็มเลย ออกเต็มมาเลยนี่นี่มันที่รวมผมใบยอดมันเดินตึงมันผมเอามาอยู่
อ๋อเหรอ
ตึงมันเลยมันรวง
อ๋อมันก็ร่วงไปตามธรรมชาติของมัน
อ่าเต็มแล้วออกเต็ม
ครับแต่ตอนติดลูกเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยิ้มเลย
ยิ้มเลย
อืม ตอนลูกเล็กๆนะเราก็
ลูกเล็กๆเรา
เต็ม
เราเรายิ้มเพราะอะไรครับว่าเห็นลูกเล็กๆอ่ะ
มันทรงอ่ะมันได้ทรงตึงวินครัวอะไรมันสมบูรณ์หมด
เหรอครับ
อ่า
ขั้วก็สมบูรณ์
สมบูรณ์
ลูกก็ได้ทรง
อ่า
แล้วมันมีอะไรอีกครับที่เห็นชัดเจน
มัน มันช่วยเลยมองด้วยสายตาเขามันมันมันถูกใจอ่ะ
มันซ้วยเนี่ยครับคือมันหมดแล้วนะฮะมันซ้วยเนี่ยคือมัน
อ่า อ่า ใครมาเห็นกับใครก็ชอบอ่ะ
มัน ชอบนะ
อ่าคนที่พลาดมาเห็นเขา
ชอบใจ
เขาชอบ
เขาทึ่งไหมครับว่าที่มันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เขาแปลกใจไหมว่าต้นมันโทรมมันขนาดจะตายอยู่ไม่ตายเนี่ย
ใช่ แต่มันผ่านไอ้ช่วงที่ผ่านมาติดหน้าเลง
ครับ
ซึ่งเขาไม่เชื่อว่าผมจะ อยู่ได้ซึ่งมีลูกพนี
อ๋อไม่เชื่อเราด้วย
อ่า
ว่ามันจะอยู่ได้แต่
อ่ามันติดหน้าติดหน้าเลงอ่ะ
เขาก็ไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะเขาอยู่พื้นที่นี้
อ่า
โดยปกติในพื้นที่นี้เขาใช้เคมีกันเยอะไหมครับ
ถูกเจ้า
ทุกเจ้าเลยทำไมถึงกล้าเปลี่ยนแปลงล่ะครับพี่
เพราะว่าต้นทุนนะต้นทุนครับแต่ว่ามันเราชิดยังไงก็ได้มันชิดช่วงเช้าเที่ยงเย็นมันมันได้มีแสงมีอะไรกิน
อ๋อ
แต่โน่นถ้าเราชิดทุกคนแป๊บเดียวเรียบร้อยจบ ลงทุนไปวันนั้นครึ่งวันนั้นจบเลยขายแรงก็หมดไปเลย
อ๋อ
มันไม่ได้คืนมาไหน
อ๋อไอ้นั่นต้องใช้เวลาทั้งวันเลย
ไอ้นมตรงใช่
ใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยเจ็ดวันถูกไหมครับ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญคือ มันไม่ไม่ไม่เปลืองแรงไม่เปลืองแรงมากในการที่ใช้แล้วก็เพราะว่ามันใช้พ่นอย่างเดียวถูกไหมครับเอาละครับพอมาถึงตรงนี้
อ่า อ่า
มาเห็นความสดชื่นแล้ว ดอกเยอะ ติดลูกสวยงาม ตอนเนี้ยเห็นว่าจะตัดแล้ว
เนี่ย
นี่มันมันจะตัดแล้วเนี่ยลูกมันมีลักษณะ ที่พอใจอย่างไรในลักษณะที่ชาวสวนเนี่ยภูมิใจมาก
ถือว่า พลาด
ผ่าน
พลาด
ผ่านเพราะอะไรครับ
ได้ทรง
ได้ทรง
อ่ามันขนาด
ขนาด
อ่า มัน
อะไรครับ
มันได้ทรงได้ขนาดแต่ตลาดก็ต้องการไง
ได้ทรงได้ขนาดได้น้ำหนัก
อ่า
น้ำหนักที่เราพอใจเลย
ใช่
แล้วก็ขนาดนี้ก้านเกินอะไรมันความแข็งแรงครับเพราะปลูกอยู่ในหุบอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันมีเรื่องลมมีเรื่องอะไรที่เรื่องความเหนียวของขั้วของอะไรเนี่ยดีไหมครับ
ดีเมื่อวานมา
เมื่อวานลมก็มา
มากิ่งรุดแต่ว่าลูกไม่เป็นไร
เอาแล้วไงครับนี่ยืนยันจากปากพี่ทันนะครับว่าเมื่อวานก็เพิ่งมา
ยัง ยังไม่ได้เอาออกทิ้งกิ่งอะ
ครับ แต่กิ่งหลุดแต่ลูกไม่หลุด
ไม่รุด
ลูกไม่เป็นไรก็หมายความว่าขั้วเหนียว
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยนะพอใช้ได้อย่างนี้ครับขนาดเนี้ยมองด้วยสายตาเนี่ยครับตอนนี้เหลือกี่ต้นนะครับ
ประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบต้นตายไปสิบต้นโถทั้งไม่รู้จักกันก่อน พี่แวนว่าถูกไหมครับ
ครับ
ถ้ารู้จักเราก่อนเนี่ย ป่านนี้ไอ้เจ็ด
โอ้
ไอ้สิบต้นนั้นก็คงจะเพิ่มผลผลิต
กลับได้
คาดด้วยสายตาพี่ทันครับ กี่ตันกี่กิโลกันครับเนี่ย
ประมาณสามตัน
สาม
สามตันนะนี่ก็แทบจะ พูดกันง่ายๆว่า พี่ทันครับในฐานะที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลง อย่างเนี้ยพี่ทันอยากจะบอกเพื่อนพ้องพี่น้องที่อยู่ในละแวกนี้โดยเฉพาะในกรุงชิงของเราเนี่ยนะครับตำบลกรุงชิงของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องที่นบพิตำซึ่งใช้เคมีกันอย่างหนัก
อ่า
แล้วก็มีอาการต้นป่วยแบบเราก็เยอะถูกไหมครับ
เยอะ
พี่ทันช่วยบอกเถอะครับว่าสามเกลอเนี่ยมันช่วยในการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถจากคนที่นะครับได้เฉพาะค่ายานะครับค่าแรงไม่ได้ค่าผลผลิตไม่ได้แต่วันนี้เห็นแล้วสามตันมาเห็นเห็น บอกพี่น้องด้วยครับว่ามันเป็นอย่างไรครับ
เอาสั้นๆไม่ต้องเชื่อผมให้มาเลยอย่างเดียวให้มาเลยในแปลงเลย ไม่ต้องเชื่อแต่มาถึงแปลงกว่า ดีกว่า พูดไปแค่นั้น
โอ้โหท่านเที่ยวแล้วครับ ผมเนี่ยขนลุกแทนนะครับความจริงใจที่ออกจากปากพี่ทันนะครับก็บอกว่ามาแลเอาเองมาดูเอาเองเห็นเองรู้เองไม่ต้องพูดกันมาก พี่แวนครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ แล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของพี่ทันมาโดยตลอด พี่แวนอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่อยู่ในละแวกนี้นะครับหรือว่าคนทั่วไปบุคคลทั่วไปที่เพิ่งมาทำการเกษตรและกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อมาปรับปรุงคุณภาพของผลผลิตมันเป็นอย่างไรครับและก็ที่สำคัญก็คือว่าเปลี่ยนจากเคมีนะครับค่อยๆลดทอนลงและมาใช้สามเกลอเรียนเชิญครับ
ครับก็ ก็ผมก็ขอให้เกษตรกรนะครับไป ในการทำทุเรียนแบบยั่งยืนเราก็คำนึงถึงต้นต้นทุนเป็นหลักก่อนนะครับ นะครับซึ่งสามเกลอของของ เกษตรกรที่ใช้กันอยู่นะปัจจุบันนี้ก็แพร่หลายแล้วครับซึ่งจะช่วยนะครับเกษตรกรให้มีรายได้มีต้นทุเรียนที่ ที่ ลงทุนน้อยได้ผลผลิตเยอะแล้วก็ พูดให้อาจารย์ว่าทุเรียนเจ็ดสิบ เจ็ดสิบต้นนะครับอายุเก้าปีก็พิชิตเงินล้านได้ด้วยสามเกลอเวอร์เพนครับ
โอ้โหท่านที่เคารพครับไม่ต้องมีการสรุปครับเพราะว่าการสรุปนั้นเป็นบทบาทของเจ้าของสวนเองว่าจะสรุปกับชีวิตการเกษตรกรอย่างไรในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตสรุปอย่างไรเพื่อให้ตัวเองนั้นหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่มาเบียดเบียน ต้นพันธุ์ของเราทุเรียนของเรานะครับเพราะหมายความว่าเงินทองที่แต่ละปีของท่านลดทอนลงไปนั้นเพราะว่าการตัดสินใจของเราเองวันนี้นะครับทั้งพี่ทันและพี่แวนต้องขอขอบคุณมากครับที่ได้ให้ความรู้นะครับเป็นวิทยาทานแก่เพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าทางด้านการเกษตร